อืม
แล้วก็
นั่งสั้นหัวเข่าคือเคยนั่งนะบ่
โอ้นั่ง
ตบเอิกไปแล้วเนาะ ศูนย์
นี่นอนเนาะ
เจ้าเจ้าน่ะนอนแล้วบ่
เรามักจั่งซั้นเลาเฮ็ดจั่งซั้นแหละ
พี่นอนเทิง เราก็นั่ง
อืมเพิ่นน่ะอยู่หลุมบ่ป่ะ
อย่างตัวอีของมันนอนอยู่ใต้เนาะ
อืม
อันเขาเขาแม่ว่า
เฮ้ยน้ำยังวะ
ทวีตแล้วเป็นจั่งใด
ไม่แม่ให้เขาอันอันคั่วหัวงัวเนาะเมื่อคืนเขาก็ต้มเล็กน้อยต้ม
เออ อืม
เขาต้องเลี้ยง คั่วแล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็ไปไต้อันอันแมงแข้ง อัน บักเจยมันก็ปิ้ง ปิ้งรีดปิ้งแก้มตีนแก้มมาสอนลูกมัน อีของมันก็นั่งอยู่แล้วมองมันเคยนะพวกเสาเนี่ยมันมานอน
อืม
เบิ่งโทรศัพท์เนาะ เจออันนี้
โอ้ยพักผ่อน
มาก แล้วมันเป็นวังเหิงเลยจังหวะ
อืมผัวน่ะบ่ฮู้
อ๋อมันเจอมันก็เห็นอยู่ลงไปเอาซองซื้อ
เห็นหักบ่ฮู้วะเห็นกับบ่ฮู้แหละเนาะไผสิ
งู พอหูแล้ว
ไผสิแบบอัน ไผสิฮู้เนาะบ่เคยเห็นว่าง่ายๆบ่เคยเห็น
ปากกาก็ลงไป กาลงไปเบิ่งเขาอันต้มมันหัวงัว
อืม
ก็เพิ่นมาเพิ่นแนวเพิ่นเคยกินเนาะเพิ่นยังกินกลางคืนกินบ่แล้วเด้เพิ่น
อืมอืม
ป้าก็ตัวมักกินบอกบอกแก่ๆบอกกลางคืนป้าก็บ่เคยกินมาแล้ว อยู่ซื่อๆมันก็เออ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 ขึ้นเอ้ยโอ้ยแล้วก็ว่าจมไปเหลือมกเหลือใจอิหยังสั่นจังซี่
อืม เออ และต่างบ่
อืม ไปเบิ่งว่ากะสิมันก็สิเว้าโดนเติบแล้วตัว มันว่า พี่ดูหามึงไปเปิดขึ้นไปถึงเฮือนบัดนี้เฮาก็บ่เมื่อเนาะเฮานอนแล้วเนาะกินยาเนาะ
อืม อืมอันเจ้านั้นเว้าน่ะเจ้าก็ยังบ่ได้ต่างอยู่ ยังยังขึ้นเทิงเฮือนเซยอยู่
เฮือนยังป้านอนหลับเลยป้า อันแม่ไก่มึงคุยกันกับอีอีนี่
โทนมันถึงมาอยู่เมื่อคืนนี่
อีสม
อืม
ฮะ
มันก็ลงไปคุยกันนั่น
มันขึ้นมาอยู่เมื่อคืนนี่
เพิ่นจะอายเราเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นจะปากให้กูฟังนี่
ง่วย
พังซะก่อน
มา มันก็แล่นไปหาอยู่ป่าเนาะป่ามันป่าใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยอีห่ามึงลุกขึ้น
อืม เออปะ
อีของขึ้นอีก โอ้ข่อยนอนข่อยเมื่อแล้วเพิ่นคุยกันกับอีอันนั้นข่อยก็นอนหลับเนาะเพิ่นคุยกับอีอันสม อันนี้ผัวอีสมมันหยังก็มาเขาก็มาเขาคั่วกันนั่นหัวงัวเขาต้ม ก็ลงมาบางทีลงมาคุยว่าสิมาถากินแต่ยังบ่จักแลน้ำเขาข่อยก็หลับเนาะสองทุ่ม
เพิ่นสิไปหาตั้งบ่ได้เฮ้ยมานั่งน่ะอันนั้นน่ะ
ว่านี่เพิ่นว่า อืมโอ้มากินแน่นะเอา
อ้าว
พ่อแหง
เออ
เพิ่นว่า
กดใส่จองมาให้ป้าแหน่
อีห่ามึงเพิ่นว่า ไปเพิ่นว่า เออเราไปบางแน่อีของจังมันเป็น กูว่า พี่เขาเจ้าชู้
อืม
มันเป็นแนวใดอะ
หวัดดี หวัดดีเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้ดูหัวนอนเจ้า
เออบ่นอน
ยังเป็นบ้านอนอยู่วะ
เออ
ยาเลย
ของหิวนอนเห็นเนาะของคนหิวนอน
เออมันสิเป็นหยังมันสิเป็นหยัง
ไปเฮ็ดแนวไหนเป็นแนวไหนเนี่ย
ว่า มันสิเป็นหยังเอามันไห้ซื่อมันคิดฮอดอีแม่ใหญ่ติน่ะ
อืมผู้
มันงำเข้าไปอยู่ใน
เออผู้ป้าก็มันคิดฮอดมาใหญ่ ที่แท้แล้วมันบ่แม่นละบ่
อืม
เอออะไรตำอีตำเป็นอะไรเกี่ยวก่อน
โอ้ย
นอนแล้วก็ยังว่าเพิ่นนั่น
เรา คนน่ะบ่เมื่อหลังดอก
ให้นอนอยู่เทิง
เออ
ปากกานอนคุยโอปากกาน่ะนั่งคุยกับอีอัน
เพิ่นน่ะนอนแล้ว
อีอันอิหยังก็ว่าว่า อีสม พวกพวกน่ะเขาก็ผัวอีสมอิหยังเขาก็ คั่วหัวงัวแม่นบ่ ยามนี้ นอนเพิ่นลงมานั่งลงตึง มันก็นั่งเบิ่งโทรศัพท์อยู่กับลูกมันมันถามว่ามันปิ้งแก้ม งัวเขาก็เออปิ้ง
ปิ้งหัวงัวแหล้วเนาะของว่าพื้นมันก็มีซีนได้ในหัวมันน่ะ
ปิ้งแก้มมันนี่
เออ
อือก็บ่หลายดอกส่ำนี้มันเอาขึ้นใส่จานขึ้นไปให้เมียมันป้อนลูกมันเพราะแต่ไปปลงลงมันเมียมันก็นั่งเบิ่งโทรศัพท์
อืม
มันก็เฮ็ดแหเออกูสิแล้วปากสั่นปากมันก็ตีงกับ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 เพิ่นว่า
อืม
ปากกาว่า เบิ่งไปว่าว่าจังหวะนี้ก็ มันศูนย์อิหยังล่ะเพิ่นว่า
อืม
ศูนย์อิหยังมัน บ่เซาจักเทื่อเพิ่นก็แล่นขึ้นไปทางเทิงเพิ่นไปหาอัน
จมไปเลยแหละเนาะ
เทียนหาธูปหาเทียนดอกไม้ หาจาน ปาก ยอดเพิ่นก็กวักไป เฮ้ย เฮ้ยอีห่ามึงลุกไปเบิ่งนะอีพ้องมันเป็นอิหยัง เอาเหนือยังละเมอผู้ใดเป็นอิหยังเอาอะ
คนหิวนอนเห็นเนาะปะ
โอ้ยอยากกลัวเจ้านี่แหละ
อืม อีพ้อง
ยังเมานอนอยู่
อีอีพ้องเป็นหยังเพิ่นว่าเฮ้ยไปเบิ่งอีห่า
อย่ามึงดิ
มันสินอนตายนอนจั่งซี้ดอกงัวกูนอนกูอยากนอนไอ้มันเป็นหยัง มันเป็นแนวใดหัวมันไห้มันฮ้อง บ้านนี้เออ มันคิดฮอดแม่ใหญ่ตินั่น
อืม
โอ้โห
มันกินฮอดไม่ใหญ่ เพิ่นบ่อยากลูกได้เนาะ
อันนี้นะเพิ่นอัน
บ่แหละสิ
เออ
นี้นะขออ้างว่าอยากลุกอันนี้นะ
ลุกหยัง เออ
อืม
มันอยากนอนอันนี้นะ
อืม
เพิ่นบ่อยากลูกเพิ่นก็
เออโดนเติบ
อืม
เพิ่นก็เอิ้นเอิ้นอีกอยู่ตารางมาแม่เฮ้ยเพิ่นย้าน
อืม
เออ
ให้เพิ่นไป ก็ลงมา มันก็ก็ลงมาโอ้ยเวลาสิขี้หูขี้ตาลงมีหยังดอกคนควบอยู่ควบนอนเนาะว่า
อืม
ห่านพร้อม ลงมาบัดนี้ มันก็นั่งจั่งซี้เด้มันนั่งเป็นเนาะก็หมองมันกกเสามันนั่งหลังเนี่ย
อืมโอ้ยวอร์มตกแล้วนะ
ว่าแล้วหนังอยู่
นั่งจั่งซี้เด้
อืม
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 แล้วมักนั่งจังซั่นแหละจักแล้วนั่งได้จังไดเฮาจัง
เออ
นางเขาขี่นั่นเนาะ
หวะ เออ
เออ
นั่งได้หั่นแหละเนาะ
นั่งนี่
นั่งกับกูขี่แล้วอันนั้นน่ะกูเฮ็ดบ่ได้เลย
อืม ขาแล้วก็สั่น
เออนะชอบจะชอบ
ตานี่เพิ่นก็ว่า นั่งอืมอืมอืมที่กูเหลือใจมันก็บอกกูเหลือ
เจ้าละถามบ่ป้า
คัน คันมันขึ้นมาตัวเองขึ้นมายังสิอันนั้นใส่นะ
อืมบ้านนี้ก็เลยว่าจั่งซี้
เขาเมื่อยเลยสินอนซะก่อนเด้อว่า
แล้ว
ฟักเลยสิฟัก
ยายมึง
เล่าเล่าก็ว่าบ้านนี้เขาก็ไปนั่งเขาก็จำจอกลงนั่งคือว่าไงอะไรอีหน่อย
อืมนั่งกัน
เออกู
ยองย่อวะ
เออกูเมาอ่ะ
อืม
เป็นอีหยังก็ได้นี่ว่ะเป็นหยัง
อืม
เป็นหยังแหนง เออเป็นหยังร้อยมึงเป็นหยัง บอกไม่ได้บอก
อ่าผู้ป้านี่ก็ได้ ยังบ่ได้ฮู้เรื่องหยัง
โอ้ยอยากนอนอยู่แม่
ก็บอกเลยเนาะ
เป็นป้านอน
กูก็ว่าบอกว่า บอกว่าเป็นอะไร เออกัน
เออยังสั่นยังค้างอยู่
ศูนย์ ว้าน้ำมันก็
อืมทืบตีนบ่บัดนี้
ทืบลงเบิดแห้งแห้งทืบ
อืม
มันไปเป็นผู้ชวนในผู้ใด จอกฉี่ไปทางตัว เราว่าเนี่ย
อืม
อีหยังฉี่ไปผลบ่สิฮู้จักว่า
อืม
เอออีหยังบ่มีอีหยังดอกคือจังบ่ได้ยินบ่เป็นหยังว่า เป็นหยังโดน จนสิเป็นชั่วโมง
เออ
ไปก็ประมาณตีสาม เออนี่เด้ มันก็ข้างกันไป ศูนย์ศูนย์บัดนี้มันก็ทืบตีนเอ้ยจังเลยกูศูนย์
บ่อันของเว้าน่ะก็บ่แม่นสิเว้าผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะก็เขาแม่ใหญ่น่ะก็นั่งเซลๆอยู่เนาะ
มันเอิก อืม
อัน
ไอ้ชุบยายชุบก็คือ
เออ
บ่ได้เราได้ยิน
เออแลน
ตุบเอิกเอิกตุบ
แลน น้ำระเบิดน้ำระเบิดแล้วเฮาละบอกป้าว่าสั่งน้ำมาเด้อหาจะน้อยไปป่าบ่มีน้ำให้เฮียพ่อได้
เอิกตุบตุบ
อันคันเป็นหนี้ก็สิไปติดป้ายขายหน้าให้ดอกว่ะ
อืมเราถือกิน อืม โอ้
อันผู้หลานนี่ก็ได้
ยกูได้ยิน อืม
หันลงไปหาไปลงไปอีกได้ก็ว่าอยู่ชุบแต่ใจก็ยังว่าหายได้บ่
อืม
แล้วสิน้ำก้นเจ้า
หายนี่เอง
อืม
อยู่จังแม่
หายตัวได้หายตัวนี้แล้วแคท
เราก็สิเห็นแหละเนาะว่าพื้นไกลไปไกลมา
บอก
อืมหายตัวนี้แล้วแคทก็ยังสี่ละหายตัวนี้แล้วก็บอกอย่างบอกคักเนาะแคท
บ่นี่ เราก็ว่า
เก็บอันในบ่อมนะมันถือขี้ดินนะ
แม่เป็นจั่งใดเลยเราก็ว่าแน่ เป็นหยังผู้ใดเฮ็ดผู้ใดเป็นหยังเป็นหยังเขาว่าได้ว่าแม่นอืมนางหมูกับพ่อใหญ่ผู้ใด
ไปปักฟัง
อืม
บอกมาโอ้ผู้ใดเว้าหยังมันสิรู้จักว่าโอ้มันเว้ากูได้ยินเบิดมันเว้าอิหยังก็
อืม
กูได้
อืมเราได้ยินเบิด
ยินเบิ
โอ้ของเรา
ด
ว่าเพื่อนว่าเราบ่ได้อันนั้นเนาะหูเรายังดีอยู่เด้อเรา
อันนี้กูเชื่อเด้อ
อืม
กลางคืนก็เว้าบ่ได้แล้วขึ้นไปเด้อว่าไปเรียกเบิ่งของ
เราฟังอยู่เด้บ่แม่นเราบ่ฟัง
โอ้ยเราได้ยินใช่ไหมอยู่ตีนี่นะ
ไผ่แดงจะคืนอยู่นะบ่ได้ขึ้นไปดอกมือสินอนจะก่อน
แล้วอยู่อยู่จ้ะ
เออ
เอาเขาลาบแม่บอก
บ้านนี้ชอบฟัง
ไปอย่าปักสิฟัง
ป้าไม่ได้ซื้ออะไรมาลาบเลยจะเอาไปลาบใส่อะไร
เขาก็ เขาก็ห้วยเขาว่าบ่บอกมันสิรู้จักเอาเขาก็ว่าแน่นี่เขาก็บ่มีหยังแน่นะท่อนบอกว่า ฟังแล้วก็
อืม
ชี้ตัว
อืม
เพิ่นเป็นตีเราก็บอกว่า
อืม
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 ปากดูนะ
บ่เว้าเราบอกว่าเราก็บอกว่าผู้ใดเว้าผู้ว่าผู้ใดเขา
อืม อ้าวผู้ลุ้นผู้ฟังนะก็ได้
เข้ารุ่นสิตายห่า
จะว่า บอกเดี๋ยวนี้เฮาว่าเขาสิไป
อืม
ไปถ้าไปเว้า ไปว่ามันเบิ่งเขาก็ว่าแน่ ว่าโดนโดนเติบ เราจังเขาบ่ได้ว่าแม่ใหญ่เด้ บาดนี้เฮาว่า อีกครั้ ม บัดเราว่าเออข่อยไปข้ามกูนี่
ให้หยังเกาะมันมาเว้าหยังเกาะ
อันห่วย
บ่หมายถึงว่ามันมาส่วนกูไปใส่
อืม อืม
เออเฉพาะมาส่วนกู
มันเจ็บแต่ตัวนี้มันเว้ามันเว้าอยู่กูนี่มันเว้า มันเว้าอยู่กู เว้าอีหยัง อีค่ำไปค่ำค่ำ ไปโอ้โหลูกแล้วหัน
อันฮอดซื่นฮอดนอนบัดนี้
ซื้อเขาแล้ว
นั่นแหละยังว่าซื่นฮอดนอนผู้อันป้านอนนี่ก็ได้
ซื้อเขานอนแล้วมันซื้อก็นอน ก็บอกก็บ่ซื้อแล้วก็ซื้อก็แบบ
ก็ได้ยินเดี๋ยวนี้แม่นแล้วเนาะ
นั่งอะไรก็แต่งเอใส่บักบักอันเจไปซื้อ ซื้อเหล้ามันบ่
อืม
ซื้อเหล้ามาจับมายังมาขวดแตงขันหาก็แห้งห้องเตียวตุ่มตุ่ม
บ่ยอม
อืมบ้านนี้จังเอออีกข้ามจังว่า หัว นางน่ะก็ย่านได้คน มันกำหกลูก ครับ
ป้าจะมีกระไพอยู่ในถุง
บ่บ่มี แต่ว่า มา เขาก็หัว หัวแบบ
แม่นรถแล้วนี่ติ
เออแม่นแล้วนี่บ่
ว่า
อืม
พี่หามันเป็นแม่นเป็นอะไรก็ดี
อืม
ก็อยากหัวเด้
ก็ยานไม่ยานยานไม่หา
เอาเราบ่เคยเห็นเห็นเนาะ
เราญาติเลยยายแบบ
โอ้ยแต่แต่แต่เราสลบอย่างไรมันก็ยานมันบ่ได้เบิ่งคือแม่ที่แม่อยู่ผู้เดียวแม่อยู่ผู้เดียว
อืม
เราญาติอันนี้ในตอนนั้นยังญาติ
อืม อืมมัน มันก็เฮาก็หัวเฮาก็ลุกขึ้นเพราะว่าไปอยู่ทางหลังสวนยามาล้มตึงลงนั่นนะ
เอ้า
ไปกินมาใจ เดี๋ยวสุดๆบ่ อืมมึงบ่ได้ยินบ่
บ่ได้ยินบ่เขาเว้าเราว่าแล้วเนาะ
อืมยินเว้าบ่กูว่าได้ยินบ่ เราว่าสิ อืมอีพ่อนั้นมันสิขายให้ขายหน้าลูก ลูกกู นี่จังได้
ฮะ
อืมบักว่ากูมันสิได้กิน
ปาดมาว่าไว
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเราว่า อืม หัวเว้าหึงเขา
สู่ สู่มาเว้าเด้อว่าไวเด้อ
ฮะ
สู่มาเว้าเด้อว่าไวจนโอ้ยคันแม่นป้าบางบ่ไปนำนะมาฮอดแต่เฮิงอันนี้ขับรถไวแน่นั่นโอ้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 
เขาจะสิส้นด่า
โอ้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 
บักไม่มาไว้เตรียมมาไว้ใส่
เราได้เขาสิฟังต่อนี่
เว้าเลยไหม
เออก็ว่าแต่ละอีท้อแล้ว มึงบ่ได้ยินบ่เขาซุ่ม
นี่ในกระเป๋าเหรอ
เขาว่าบ่บ่ได้ยินอีหยังแหละเนาะว่าเขาบ่ได้ยินว่า อีหยัง
สิไปหาเลาะอยู่ไสก็
ได้ได้สิจัง
ว่าเอาเงินมันจะใส่
ฮะ
เอายังไปก็ไป
เดี๋ยวในกระสอบนี่นะท่านได้เอาขึ้น
เออนั่นน่ะกินอะไรเนี่ย
แล้วก็อันนี้
โอ้กูซื้อเงินสามพันนี่แหละเงินสามพันแหละนี่เห็นสัก
ถ้าได้หามไป เจ้าว่าสักคู่แตกบ่จักเนาะ
อืม
เว้าเลยไหมเรามันจบจบไปอีพ้นน่ะวะ
เออสกูเอ อก็นั่นล่ะก็ว่าจังซั่น
บ่ บ่มึงไปหาอยู่ไส้
บ่แล วว่าเฮาว่าจังซี่แหละ
ไปก็ไปเหรอ
ไปกับมันยายกัน
เออ
เอาพวกไปแต่งงานแต่งงานสิไปใช้นอนทางนั้น
พูด
เออ